โอเคได้ยินหรือยังครับ อืม ให้พูดตั้งนาน <laughs> ฮัลโหล คุณไซมอนได้ยินเสียงหรือยังครับ โอเคขอบคุณครับเอาใหม่นะตอนนี้ ที่หุ้นลงลงเนี่ยมันเกิดจากเ, อ่อเงินบาทที่อ่อนค่าทะลุสามสิบเจ็ดไปเมื่อวานนะครับเหตุผลของการที่ เอ่อ เงินบาทอ่อนเนื่องจากมีการเทขายในตลาดพันธบัตร แล้วก็เงินก็เลยไหลออกฟันโฟไหลออก นะครับประเด็นก็คือ ทำไมเงินบาทถึงอ่อนทำไมถึงมีการเทขายพันธบัตร นะครับเนื่องจากว่าเอ่อ อืม ป้าบอก โอเค เคลื่อนไหวแล้วนะ นะครับก็คือ ทำไมค่าเงินบาทถึงถึงอ่อนนะครับก็คือมันมีการเทขายใน ในฟันโฟ นะครับในในในตลาดพันธบัตรเยอะฟันโฟก็เลยไหลออกเหตุผลที่การเทขายพันธบัตรก็คือว่า รัฐบาล จะจำเป็นต้องกู้เงินนอกงบประมาณนะครับ นะครับซึ่งการกู้เงินห้าแสนกว่าล้านบาทเนี่ย มันเยอะนะครับมันทำให้ปริมาณเงินในตลาดหายไปซึ่งมันทำให้ yield curve มันสูงขึ้น พอ yield curve สูงขึ้น พันธบัตรต้องลงเพราะนั้นทุกคนชิงขายนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้ทุกอย่างแพงขึ้นเมื่อเงินบาทอ่อนนะครับน้ำมัน ก็จะแพงขึ้นเรานำเข้าน้ำมันเป็นเป็นดอลลาร์นะครับราคาน้ำมันก็สูงอยู่แล้วบวกกับสองบวกนะครับเมื่อเมื่อเงินบาทอ่อนอีกก็ก็ ก็ทำให้น้ำมันก็จะแพงขึ้นเงินมันจะเฟ้อนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย แบงก์ชาติเองก็จะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอีกนะครับซึ่ง มันก็เลย ส่งผลให้กระแสฟันโฟ ไหลออกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ประเด็นก็คือ มันมัน overbought บ้างแล้วนะครับค่าเงินบาทในแง่ที่การขึ้นมาอย่างอย่างรวดเร็วในรอบนี้เนี่ยจากสามสิบห้าบาทเนี่ยมาสามสิบเจ็ดมันมันก็ถือว่ามัน มันเยอะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าเงินนี่เยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้ มัน over overbought พร้อมจะปรับฐานถ้าปรับฐานเมื่อไหร่เนี่ยตลาดจะ rebound ได้แรงมาก นะครับในส่วนของตลาดรวมเอง ก็ลงมาจน oversold มากนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยน้อยครั้ง นานๆปีสองปีจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งว่าเมื่อมันตรงนี้เพราะฉะนั้น ตลาดก็พร้อมจะ rebound กลับนะครับพร้อมจะ rebound กลับแนวต้านก็หนึ่ง โดยเฉพาะถ้าปิดหนึ่งสี่ห้าศูนย์ได้เนี่ยเป็น เป็น buy signal นะครับ แนวต้านแรกก็หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งพัน พันห้าร้อยประมาณนี้นะครับ อืม โอเคตอบคำถาม นะครับส่วน เอ โอ ที หุ้นท่องเที่ยวก็โดน โดนกระทบนะครับหลัง เมื่อหลังจากที่ นักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตที่พารากอน ตลาดกับนักลงทุนก็เลยกังวลว่ามันจะกระทบต่อ Golden Week ไหมวันที่หนึ่งเนี่ย ช่วงนี้พอดีเลยเนาะวันที่หนึ่งถึงวัน Golden Week เนี่ยนะครับเจ็ดวันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะกระทบอ่ะ ทุกคนเตรียมตัวมาเพราะว่ามันโอเคมันตื่นเต้นในเมืองไทยเพราะเกิดครั้งครั้งแรกแต่ในอเมริกาเนี่ย เกิดบ่อยมากนะครับเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเพราะนั้น มันก็น่าจะน่าจะไอ้นั่นแหละไม่กระทบหรอกผมว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดที่ไหนก็ได้นะครับ คุณพัชริน โอเคได้ยินเสียงแล้วนะครับ สวัสดีอาจารย์คุณสาครแฟนพันธุ์แท้นะครับ ไม่มีคำถามเลยเหรอ มีแต่สวัสดี ในภาวะที่มัน ซบเซาอย่างเงี้ยเราก็แนะนำนะครับในในตัว ตัวที่เน่าที่สุดในปีนี้นะครับก็คือ K-Bank เป็นปีที่เน่าที่สุดแต่ปีหน้าเนี่ย มั่นใจเลยนะครับว่าก็จะกลับมา ลดแล่นแบบเดียวกับแบงก์กรุงเทพที่ขึ้นแบบเนี้ย ลงขาขึ้นแบบเนี้ย ปีหน้าจะเป็นปีของ K-Bank บ้างหลังจากที่ปีนี้เนี่ยกลืนเลือดตั้งสำรองไปเยอะแยะเลย ก็แนะนำ ให้ซื้อนะครับ ถาม น้ำมัน น้ำมันปรับฐานอยู่นะครับ ไม่ค่อยดีละ มี double top อืมตอนแรกนึกว่าเด้งขึ้นไปจะสวยงาม อืมมีสิทธิ์จบจบจบ มีหน้าเมื่อวานสผลงแรงเลย มีสิทธิ์จบขาขึ้นด้วยนะ อาจจะลงถึงแปดสิบสองเหรียญ ไปไม่ถึงฝัน มาได้แค่ครึ่งทางเอง อืม เปลี่ยน เหตุการณ์เปลี่ยน น้ำมัน จริงๆด้วย ถ้าหลุดเก้าสิบเหรียญนี่ลงยาวเลย นี่ถือว่าอาจจะเป็น เอ บี ซี จบไปแล้วด้วย ทองคำ ทองคำ ทองคำเราก็เคยคุยกันแล้วนะครับว่ามันเป็นขาลง รู้สึกขาลงทองคำผมจะแม่นมาก คุณจัดชัยเคยบอกอืม ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ คุณรามถาม เอส ซี บี เอส ซี บี บอกแล้วไง ว่า มันมันมีสินเชื่อแบบเดียวกับ K-Bank นะครับสินเชื่อแบบเดียวกับ K-Bank คือ เอส เอ็ม อี แต่มันยังไม่ตั้งแต่ K-Bank ตั้งมาสามไตรมาสแล้วยังไม่หมดเลย เดี๋ยวเรามาดู เขาลงจากไฮสุดลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดู K-Bank K-Bank ลงมาจากไฮสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เห็นชัดนะครับว่าว่า มันยังลงได้อีก สวัสดิ์ ไปต้องคัดแล้วนะครับหลุด คัดไปทันแล้วมั้ง คัดไม่ทันแล้วถามช้าไป แนวรับอยู่ประมาณสามสิบเก้าบาท คุณนี่ ถามแบม อืม ผมว่าอย่าเล่นเลยดีกว่าในภาวะเศรษฐกิจ ซบเซาอย่างเงี้ย ซื้อนี่เสียมามันก็คงแก้ลำบากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในแง่ของ property มือสองเนี่ย บ้านที่ดินมือสองเนี่ยมัน มัน oversupply ขายยาก นะครับโอเค วันนี้ตอบครบถ้วนแล้วนะครับ ขุกขักขุกขักไปบ้าง เครื่องก็เพี้ยนเพี้ยน ถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ